ในยุคที่เทคโนโลยีการบินกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว เครื่องบินหนึ่งรุ่นได้ก้าวขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของความแม่นยำ ความเร็วและความคล่องตัวนั่นคือ Northrop RF-5A เครื่องบินลาดตระเวนเหนือเสียงที่ได้รับการออกแบบให้เป็น ดวงตาแห่งท้องฟ้า ของกองทัพมันไม่ได้สร้างมาเพื่อรบแต่มันถูกสร้างมาเพื่อเห็นทุกสิ่งที่ศัตรูซ่อนอยู่ เครื่องบินล 3DA ลำนี้คือการดัดแปลงจาก F-5A Freedom Fighter หนึ่งในเครื่องบินรบที่มีชื่อเสียงที่สุดของสหรัฐอเมริกา และกลายมาเป็นรุ่นสอดแนมที่มีความสามารถเฉพาะตัวเหนือใคร Northrop RF-5A ถือกำเนิดขึ้นในช่วงสงครามเย็น เมื่อโลกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายและข้อมูลคือพลังที่สำคัญที่สุด เครื่องบินลาดตระเวนรุ่นนี้ถูกออกแบบเพื่อให้สามารถบินได้เร็ว คล่องตัวและสามารถเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมายโดยไม่ถูกตรวจจับ มันใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต General Electric J85 จำนวน 2 เครื่องที่ให้แรงขับรวมเกือบ 5,400 ปอนด์ทำให้ RF-5A ทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค 1.4 หรือราว 1,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วที่มากพอจะทะลวงแนวป้องกันของศัตรูและกลับออกมาได้ก่อนที่เรดาร์จะตรวจพบ จุดเด่นที่สุดของ RF-5A อยู่ที่บริเวณจมูกของเครื่องซึ่งแทนที่เรดาร์ด้วยกล้องถ่ายภาพคุณภาพสูงถึง 3 ตัว กล้องเหล่านี้ถูกติดตั้งอย่างชาญฉลาดเพื่อครอบคลุมทุกมุมมอง ทั้งถ่ายตรงถ่ายเฉียงและถ่ายแนวดิ่งลงพื้นระบบกล้องเหล่านี้สามารถจับภาพในความละเอียดสูงแม้ในความเร็วสูงระดับเหนือเสียง และยังสามารถใช้งานได้ในสภาพอากาศที่หลากหลาย ตั้งแต่กลางวันถึงกลางคืนนี่คือเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากในยุคที่ดาวเทียมยังไม่สามารถถ่ายภาพความละเอียดสูงได้ในเวลานั้น ด้วยขนาดที่กระทัดรัดและโครงสร้างน้ำหนักเบา RF-5A สามารถบินได้ในระดับต่ำเพียงไม่กี่ร้อยฟุตจากพื้นดิน ซึ่งช่วยให้มันหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์ได้อย่างยอดเยี่ยม เสียงเครื่องยนต์ที่เงียบและการปล่อยความร้อนต่ำทำให้มันแทบจะมองไม่เห็นบนจอเรดาร์ของศัตรู นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่มันถูกเรียกว่า นักรบเงาแห่งท้องฟ้า เพราะมันสามารถบินเข้าไปเก็บข้อมูลและออกมาโดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ตัว นักบินที่เคยขับ RF-5A มักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือเครื่องบินที่ควบคุมง่ายและตอบสนองไว ทุกการขยับของคันบังคับเครื่องจะตอบกลับทันทีราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ระบบบังคับการบินที่ออกแบบโดย Northrop ทำให้เครื่องลำนี้มีความสมดุลสูง แม้จะบินในระดับต่ำด้วยความเร็วมากก็ตาม มันสามารถทำภารกิจลาดตระเวนได้แม่นยำโดยไม่ต้องพึ่งระบบนำร่องซับซ้อนเหมือนเครื่องบินสมัยใหม่ RF-5A มีระยะปฏิบัติการมากกว่า 2,000 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับภารกิจลึกเข้าไปในพื้นที่ศัตรู และสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมเพื่อเพิ่มระยะทางได้อีก จุดเด่นอีกอย่างคือโครงสร้างที่ออกแบบให้บำรุงรักษาง่าย ราคาถูกและใช้ชิ้นส่วนร่วมกับ F5A ทำให้หลายประเทศเลือกใช้งานอย่างกว้างขวาง เช่นสหรัฐอเมริกา นอร์เวย์ ไต้หวัน เกาหลีใต้ อิหร่าน และประเทศไทย กองทัพอากาศไทยเองก็ใช้ RF-5A เพื่อถ่ายภาพทางอากาศสำรวจพื้นที่และสร้างแผนที่ทางยุทธวิธีซึ่งมีประโยชน์อย่างมหาศาลในยุคก่อนที่เทคโนโลยีดาวเทียมจะเข้ามาแทนที่ สำหรับประเทศไทย RF-5A ถือเป็นเครื่องบินลาดตระเวนหลักที่สร้างประวัติศาสตร์ มันถูกนำมาใช้ในภารกิจสำรวจพื้นที่ชายแดน การเก็บข้อมูลภูมิประเทศ และการติดตามความเคลื่อนไหวของข้าศึกในพื้นที่ห่างไกล การใช้งานที่ยาวนานและความน่าเชื่อถือของมันทำให้ RF-5A กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่กองทัพอากาศไทยให้ความไว้วางใจมากที่สุด แม้ว่า RF-5A จะไม่มีอาวุธติดตั้งแต่ความสามารถในการมองเห็นทุกอย่างคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดของมัน เพราะการรู้ข้อมูลก่อนคือการชนะไปครึ่งหนึ่ง เครื่องบินรุ่นนี้ทำหน้าที่เป็นดวงตาให้กับกองทัพ ทำให้ผู้บัญชาการสามารถวางแผนยุทธวิธีได้อย่างแม่นยำ การมี RF-5A อยู่ในกองทัพคือการมีเครื่องมือที่ช่วยเปิดเผยทุกความลับของสนามรบ ในด้านดีไซน์ RF-5A ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล F5 เอาไว้เต็มเปี่ยมลำตัวเรียวเพรียวแผงปีกสามเหลี่ยมทรงเฉียงและครีบหางคู่ที่ให้เสถียรภาพสูง การออกแบบแบบเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพ ทำให้เครื่องสามารถบินได้อย่างเสถียรในทุกระดับความสูง ความงามของมันทำให้หลายคนเรียกว่า สปอร์ตเจ็ตแห่งท้องฟ้า เพราะรูปลักษณ์คล้ายเครื่องบินแข่งมากกว่าเครื่องรบจริงๆ Northrop สร้าง RF-5A ด้วยแนวคิดว่า เครื่องบินที่ดีไม่จำเป็นต้องแพง พวกเขาออกแบบเครื่องนี้ให้สามารถผลิตและใช้งานได้โดยประเทศที่มีงบประมาณจำกัด แต่ยังต้องการเทคโนโลยีระดับสูง แอลมันก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม RF-5A จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความคุ้มค่าและประสิทธิภาพที่สมดุลกันอย่างลงตัว ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา RF-5A ผ่านภารกิจมากมายทั่วโลกทั้งในตะวันออกกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยุโรปมันถูกใช้เพื่อสำรวจพิสูจน์ทราบและถ่ายภาพพื้นที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ทุกภารกิจคือการเสี่ยงชีวิตของนักบินที่ต้องเข้าไปในพื้นที่ศัตรูโดยไม่มีอาวุธ แต่กลับออกมาพร้อมข้อมูลที่เปลี่ยนเกมการรบได้ทั้งสนาม แม้เทคโนโลยีใหม่ๆอย่างดาวเทียมและโดรนจะเข้ามาแทนที่ RF-5A ในหลายภารกิจแต่ความยิ่งใหญ่ของมันยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์การบิน มันคือเครื่องบินที่พิสูจน์ให้เห็นว่า การมองเห็นสำคัญกว่าการโจมตี และนี่คือเหตุผลที่ RF-5A ยังคงถูกยกย่องในฐานะหนึ่งในเครื่องบินลาดตระเวนที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทุกวันนี้ RF-5A หลายลำถูกจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์การบินทั่วโลก เพื่อระลึกถึงความกล้าหาญของนักบินผู้ทำหน้าที่เสี่ยงชีวิตเพื่อเก็บข้อมูล และเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นว่าครั้งหนึ่ง โลกเคยมีเครื่องบินเล็กๆลำหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามได้ด้วยภาพถ่ายเพียงไม่กี่ใบ นั่นแหละคือ Northrop RF-5A นักรบที่ไม่ได้ยิงแต่กลับชนะด้วย